สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝนตกเลยจ้า เก็บดอกอัญชันจ้า แต่ว่าตากแบบนี้แหละจ้า เอาสังกะสี แต่ว่าจักสิได้ผลบ่ได้ผลละจ้าเนี่ย แต่ว่าก็เฮ็ดไปเบิ่งซื่อๆ มันเป็นหน้าฝน มันเฮ็ดยากอยู่ มื้อนี้ เห็นบ่ มันถืกน้ำ ยามมื้อเช้ามื้อนี้ฝนตกแฮงเลยจ้ะ เอ้ย แบบนี้บ่แห้งดี เอาไว้ถ้ากินเจ้าของเท่านั้นล่ะจ้ะเนี่ย เพราะว่ามันแดดบ่ดี มันก็สิบ่งาม มัน โอ้ย ขี้ดินก็มาแต่ไสบุ โอ้ย ว่ามันเสียดี ยังมีขี้ดินอีกอยู่ หน้าฝนดูแลยากจ้ะ เป็นดอกดียามฝน แต่ว่าตากหม่องตากบ่มี นี่คือผลเสียของอัญชันจ้ะ เฮาเลยบ่ได้ยามนี้ล่ะ บ่ได้ผลอีหยัง ดอกใหญ่ๆ เลยจ้ะ บ่ 5 กีบ 5 กีบ ยายซื้อเอาในเพิ่นมา เพิ่นว่าพัน 5 กีบ มันก็มี 5 กีบอีหลีเด้ มีผลอยู่บ่หลายต้นจ้ะ นี่ล่ะคืออัญชันหน้าฝน ตากใส่สังกะสี อันนี้อยู่ใต้โดมนะจ๊ะเนี่ย มื้อนี้ฝนก็ตกริน แต่ว่ายายอยากเก็บซื่อๆ เก็บ สวนดอกมันสีม่วงเต็มอยู่ นี่ก็คันบ่งามก็ไปต้มกินเจ้าของนะจ๊ะ ต้มแทนกาแฟ <laughs> เห็นบ่ สีม่วงสวยเลยจ้ะ ปลูกง่ายเด้อจ้ะ ปลูกง่าย อุ้ย เฮาพยายามบ่ให้มีขี้ดิน คันมันตากกันแดดบ่เสมอกัน มันก็สิเป็นสีซีด เขาก็บ่รับซื้อ เป็นสีซีด สีจาง นี่ หลานไปเก็บ ดึงฮอดใบออกจากกัน แฮ่งต้นใหญ่สมบูรณ์ แฮ่งดอกใหญ่เลยจ้ะ อัญชันจ้ะ